อืม
เหอ
เออครับ
เจ้าพาคนไปมากหน่อย เจียงหยง เจ้าอยู่ที่นี่คอยดูสถานการณ์รับมือต่อไป
ข้าต้องการไปด้วย ท่านลุงซือถูมีบุญคุณกับข้าและก็พ่อของข้าหลังจากที่พ่อของข้าเสียไปแล้วท่านก็ดูแลข้าเสมือนลูกของท่าน เรื่องที่เป็นอันตรายไม่เคยข้าเข้าร่วมเลยถ้าเป็นเช่นนี้ข้ายังจะเป็นคนของพรรคหวังอู่ได้อีกเหรอคะคราวนี้ท่านลุงขอให้ข้าไปเถอะ
อืม ได้ ข้าจะให้เจ้าไป แต่ว่า ต้องระวังตัวให้มาก
ค่ะ
เหลือง น่ารัก เฮ้ยเจ้านี่นี่นี่ เฮ้ย หยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่
หยุดนะหยุดนะอย่าขยับอย่านะ
พี่ชายคนนี้ไม่ห่วงชีวิตสตรีบ้างเลยเหรอฮะ คนพวกนี้มาเรียกข้าเป็นคนเถื่อนแถมยังต่อต้านราชสำนักไม่แน่มันอาจจะเป็นคนของสาขาพรรคฟ้าดินข้าต้องหาวิธีปล่อยตัวพวกมันไปก่อน งั้นเมื่อกี้นี้เจ้าจะฆ่าข้าก็ได้แต่ว่าเจ้าไม่ได้ลงมือ ถ้าข้าไม่ให้โอกาสเจ้าแก้มือบ้าง เจ้าคงไม่มีทางรับว่าข้าเป็นคนเก่งหรอกนะ เมื่อครู่นี้เจ้าใช้หัวของข้าเป็นเดิมพัน งั้นเอางี้ดีมาก พวกเราสองคน เล่นกันสักตาไหมล่ะดีมะ ให้แม่นางน้อยคนนี้เป็นคนโยนลูกเต๋าถ้าชนะข้าได้แล้วก็ข้าจะปล่อยพวกเจ้าทุกคน แต่ถ้าแพ้ข้า <laughs> หัวเจ้าแต่ละคนจะหลุดออกจากบ่าทั้งหมด เฮ้ย ลูกผู้ชายพูดไปแล้วหมาตัวไหนก็วิ่งตามไม่ทันน่ะ พี่น้องข้าจงฟังให้ดี ใครก็ตามที่ปล่อยออกไปจากค่ายนี้แล้วจงให้มันออกไปอย่าขัดขวางได้ยินไหม
ขอรับ
ครับได้ยินแล้วครับ
มามามา มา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 
ถอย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 นี่มานี่ถอย
อืม มา แม่ขอบตาไฟเหลืองนั่งสิจ๊ะ เออ อืม
ศิษย์น้องเล็ก ชะตาฟ้ากำหนดเจ้าไม่ต้องกลัว ยังไงพวกเราก็ขอตายพร้อมกัน
อืม ทอดเต๋าสิจ๊ะ เออ ฮะ เฮ้ย ไม่จริงมั้ง
แม่ทัพอุ้ย ตานี้ ต่ำมากเหรอ
เจ้าคิดยังไงเล่า โอกาสแพ้ของเจ้าสิบส่วนเจ้าแพ้ไปแล้ว เก้าจุดเก้า เฮ้ย ตาข้าแล้วนะ พวกเจ้าคงจะเครียดแต่ว่าข้าเครียดกว่าเจ้าอีกนะถ้าหากว่าต้องสังหารสาวงามดอกไม้แรกแย้มอย่างเจ้ามันช่างน่าเสียดายนัก ถึงแม้ข้าจะเอาประหลอดยัดใส่ลูกเต๋าพวกนี้ก็ต้องโยนให้ได้น้อยกว่าสามแต้มแต่มันก็ยากไปนิดนึงนะ นี่ ฮะโอ้ โอ้โอ้โหไม่น่าเลยออกสิบแต้มนะ โอ้โห มือเน่าคู่นี้ มันน่าตัดทิ้งซะจริงๆเลย เฮ้ย อืม อืม ปล่อย
ปล่อย
นี่ เมื่อกี้ข้าพูดว่าถ้าแม่นางน้อยชนะข้าได้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปถ้าข้าไม่ปล่อยพวกเจ้าข้าก็ไม่ใช่ลูกผู้ชาย เพราะฉะนั้น ปล่อยไปให้หมด
ปล่อยปล่อยสิปล่อยถ้าเป็นคนรักษาคำพูดถือเป็นผู้กล้าไว้พบกันใหม่
อ๋อพวกเรานะไม่
ไป
ยังพูดไม่จบไปซะแล้วไม่มีมารยาท อืมอ๋อเอ๊ะเอ๊ะอะไร เออเออ แล้วทำไมเจ้าไม่ไปไม่ตาไฟเหลือง น่าเสียดายนะที่นี่เป็นค่ายทหารถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะรั้งให้เจ้าอยู่ที่นี่เป็นฮูหยินของข้าซะเลย <laughs> ชอบตาไฟเหลือง ฮะ อะไร
ลูกเต๋าพวกเนี้ยท่านให้ข้าได้หรือเปล่า
เฮ้ยเจ้าจะเอาไปทำอะไร นี่ เจ้าจะเอากลับไปเล่นกับศิษย์พี่ของเจ้าอย่างนั้นเหรอแหมด้วยฝีมือของเจ้าน่ะเจ้าต้องแพ้เขาอยู่แล้ว
ลูกเต๋าสามลูกเนี้ยทำให้ข้ามีชีวิตใหม่ ข้าอยากได้เก็บมันไว้
อ๋อได้สิเอาไปเถอะ อ๋อเดี๋ยวแม่นาง เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่อเจิงเหยา
โอ้ย โอ้โห เฮ้ย สวยอ่ะ โอ้โห น่ารัก